สวัสดีครับผม เดี๋ยวจำๆเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาสอนครับมาบอกวิธีใส่เบ็ด เหยื่อเขียดโม่นะครับเนาะใส่เขียดใส่จังใดมันจังสิถือครับผม ใส่จังใดมันจังสิเข้าเป้า หาหม่องใส่ครับยากมากอะพอดีพอดีเลยครับนี่ เป็นน้ำสั้นๆอยู่ เลาะเลาะเลาะมันก่อนครับผมใส่ฤดูนี้เนาะ ฤดูเขาออกร่วงนะครับ เหยื่อเขียดครับว่า บ่มีพลาดครับผมแต่ต้องหูวิธีใส่ด้วยครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเห็นหมองแล้วเนาะ เห็นหมองแล้วเห็นหมองแล้ว เห็นหมองแล้วครับน้ำไวๆอยู่ นี่แหละหมองนี่ละ เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งกันครับวิธีการใส่นะครับเนาะเป็นการบอกบอกเล่านะครับเนาะ สอนวิธีการใส่ครับเสียบจังใดเนาะ มันจังสิถือครับปลาส่วนมากจะเป็นปลาคอนะครับถือ ปลาอย่างอื่นสิบ่ค่อยบ่ค่อยสวบครับ บ่ค่อยโดดนะครับเนาะมาเบิ่งกันวิธีใส่ครับผม ก็สิ เฮ็ดกวาดออกนะครับเด้อ กวาดออกเป็นหยังจึงกวาดผมบ่ บางคนบางท่านเคยใส่กันครับเบ็ดแต่บ่คือกันนะครับวิธีการหาเนาะ เขากวาดออกเพราะว่าเขาเสียบเบ็ดเข้าไปแล้ว เหยื่อเขาสิอยู่ตรงนี้เนาะ มันสิบ่มันสิบ่ถือถือกับ อันนี้ใบเข่านะครับนี่ข้างๆหญ้าข้างๆ วิธีใส่นะครับเนาะ ผมก็อย่าว่าสันว่าสีเถอะครับ คนเคยใส่ผมก็ คลองเข้านี้เลยครับ คลองเข้านี้ครับผมเขียดเขียดโม่นะครับเนี่ยเขียดโม่เนาะ ครับผม แล้วก็เข้ากับ โยนลงไปครับ โยนลงไปพอประมาณนะครับนะ เพราะว่ามันเครื่องโตเขียดนี่ครับ อย่าอย่าให้มันหกครับเพราะว่าเขียดสิได้ดิ้น ถ้าสั่นเหยื่อเฮานี่สิไปถือกับ กับหญ้าครับดิ้นบ่ได้ครับผม เสียบลงเครื่องโตนะครับเด้อ วิธีการใส่นะครับเนาะเหยื่อเขียดโม่ครับผม เดี๋ยวผมใส่แล้วก็จะเอาให้เบิ่งครับ เห็นบ่ น่าเสียนะครับเนาะวิธีการก็แบบนี้แหละครับ การต่างๆครับ ทุกคนทุกท่านก็อาจจะเคยใส่ครับแต่ว่าวิธีใส่นี่แตกต่างครับผม ฤดูนี้เนี่ยถ้าใส่แบบนี้เนี่ยปลาคอล้วนๆครับ อย่างอื่นบ่ต้องบอกถึงครับถ้ามีนะครับเนาะ ถ้ามีปลาถือขั้นแน่นอนครับผม จะเป็นปลาคอตัวใหญ่ๆครับ เบิ่งไว้ด้วยครับวิธีนี้แหละครับใส่ การใส่กับใส่แตกต่างกันครับวิธีการใส่เบ็ดนะครับเนาะแต่ละเหยื่อแต่ก็ แต่ละพานครับผมสำหรับผมละใส่แบบนี้ครับห้อยๆแบบนี้นะครับพี่น้องเด้อ เห็นบ่ล่ะ เห็นบ่เดี๋ยวให้เห็นคักๆครับ หอยอยู่แบบนี้ครับผมเนี่ยบ่มีพลาดครับถ้ามีปลาถึงแน่นอนครับ เป็นตัวอย่างนะครับเนาะวิธีบอกวิธีสอนใส่เขียดโม่ครับผมเขียดโม่ครับ มันก็สีดินดีครับผมมันหล่อเนาะ ก็คือเขาตกปลานั่นแหละครับเขาตกปลาลักษณะใดก็ลักษณะนั้นครับ เพียงแต่ว่าเขาใส่หลอกมันลากมาเนาะอันนี้ เขียดโม่เขาก็สิดินครับ เอาละครับพ่อเข้าใจเนาะเดี๋ยวเลาะใส่อีกครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนนึงครับเขาใส่แล้วเนาะ เป็นจังสีนะครับผม เบิ่งไว้ครับใส่หอยลักษณะนี้แหละครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนแล้วก็เขียดมันก็สิล่อปลาเข้ามานะครับเนาะ ขั้นตอนครับ เขาใส่ให้เบิ่งแค่ แค่สองสามหลังเนาะพี่น้องเนาะเขาเลือกทำเลเหมาะๆได้ครับ ทำเลที่ว่ามันมีมันมีน้ำไหลคันหน้าจังหน่อยฟังเสียงครับ เพราะว่าปลาฤดูนี้สิมาขึ้นกินปลาซิวครับ ขึ้นกินปลาหน่อยเนาะเป็นเห็นเนี้ยเขาเป็นก็ ใส่โหลดครับเอาใส่ให้เบิ่งจักหน่อยอีกอีกจักขั้นเนาะครับเนาะ ก็ลักษณะนี้เด้อ นี่เป็นอีกหลังหนึ่งครับผมก็ มาบอกมาแนะนำนะครับเนาะแค่แค่สามหลังนะครับเนาะ วิธีการใส่เหยื่อเขียดโม่ครับผม ไว้ไปมีเด้อเนี่ย ไว้ไปเครื่องโตครับฤดูนี้สวบแน่นอนครับ ถ้ามีปลานะครับเนาะ ก็ได้มาบอกมากล่าวนะครับแค่ประสบการณ์เรื่องใส่เบ็ด เหยื่อเขียดโม่นะครับเบิ่งไว้ไปเป็นตัวอย่างนะครับเด้อใส่ ผมมีคาดพลาดครับผมปลาคอล้วนๆครับหน้าเขานะครับ ใส่ตามหน้าเขาครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆครับที่เขามาชมมากดติดตามให้นะครับเนาะมาเป็นกำลังใจครับผม มาบอกวิธีครับวิธีใส่เบ็ดเหยื่อเขียดโม่ครับผม บางคนบางท่านก็เคยใส่ครับแต่ อาจสิแตกต่างนะครับเนาะวิธีของแต่ละท่านครับผม สำหรับผมแบบนี้ครับผมหอยแบบนี้ได้นะ เขียดก็จะดิ้นแบบนี้ครับรอปลาเข้ามา ครับผมขอบคุณหลายๆครับสำหรับคลิปนี้เขามาเบิ่งครับ ฝากเป็นกำลังใจนะครับเด้อ เขากำลังนี่ครับผม ขอบคุณหลายๆครับผมพบกันคลิปหน้าครับผม